สวัสดีครับ วันนี้ผมชวนมาทำเมนูน้ำพริกครับผม น้ำพริกน้ำปูครับผม เราไปตำเครื่องกันเลยครับ ครับ ใส่เกลือเม็ดเลยครับผม ตามด้วยพริกขี้หนูสวนครับ แล้วก็กระเทียมครับผม ผมใช้กระเทียมไทยครับ กระเทียมบ้านครับผม ครับ พริกกระเทียมละเอียดแล้ว ตามด้วยหอมแดงเลยครับ ใส่หอมแดงไปเลยครับผม ครับ หอมแดงละเอียดแล้ว ตามด้วยน้ำปูเลยครับผม หรือว่าน้ำปู๋ครับ น้ำพริกของเราก็เสร็จแล้วครับผม ครับ น้ำพริกของเราก็เสร็จแล้วครับผม ได้เวลาชิมครับ ผ่านครับ ผ่านครับ รสชาติกลมกล่อมมากครับผม
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันครับ
มันยอดมาก
ครับ หน้าตาน้ำพริกน้ำปูของเราครับผม น้ำพริกน้ำปู๋ครับ น้ำพริกน้ำปู๋วันนี้เป็นสูตรที่ไม่ย่างส่วนผสมครับผม ตำแบบสดๆ เลยครับ เป็นสูตรของคุณตาครับผม ผมเคยเห็นคุณตาตำน้ำพริกน้ำปูที่ทุ่งนา แบบไม่ย่างส่วนผสมครับ วันนี้ผมกินกับผักสดครับผม กินกับผักสด และผักลวกผักต้มครับ ที่ขาดไม่ได้คือหน่อไม้ครับผม ของคู่กันกับน้ำพริกน้ำปูเลยครับ อย่าลืมมาทานด้วยกันครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ช่วยกดให้กำลังใจและกดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ